ธาตุจอมมด เรียกว่าธาตุจอมมด 13 ปี เจสวนคต แล้วปรับปรุงใหม่ 1568 เขาเป็นพระพุทธเจ้าอินเดีย ชื่อสุนาทิงอุตานา เขาสามสร้าง
ก็เท่าใดนี่
วัด ปี 2012
เอา เจ้าอ่านตัวนี้ซะ ให้มันยังง่ายกว่า
โอ้ อันนี้อ่านบ่เก่ง
เอ้า แม่นบ่ ไตลื้ออ่านบ่ได้เนาะ
อ่านบ่ได้
พระธาตุจอมมดเนาะ
จอมมด
อ๋อ นี่คือพระธาตุจอมมดเด้อ
ย่านอีหยัง เกิดมาปานนี้เรายังย่านอีก
<laughs> ท่านใหญ่เพิ่น ทางนี้ไหว้แล้ว แล้วทางนี้ ทางนี้ไหว้แล้ว อ้าว ตอนญาติโยมเพิ่นสิไหว้พระ ทางนั้นอุโบสถ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสั